เลือดโอ้นี่มันเอเรีย51ที่กระท่อม น่าสนใจเนาะ ที่ประเทศ อะไรวะเนี่ย น่าจะ น่าเชื่อหรือเปล่าวะ ภารกิจโอเคไปดีกว่า เดินทางทางนี้ดีกว่า ว่าแต่นานยังวะ เฮ้ยยังโอ้ย ไอ้โอ้ยกดปิ้งโอเค ว่าจะใกล้ถึงแล้วติ้งติ้งโอ้ยมาถึงแล้วเว้ย โอเคถึงแล้วไปลุยมันดีกว่าอ่าฮะ โอ้ยลืมใส่แว่นมองไม่ค่อยเห็น เฮ้ย เราขอเรียกเจ้าภูออกมา เรียกฟักทองออกมา yes โอเค ออกมาแล้ว เฮ้ยมีอะไรวัสโบเกมฉันต้องไปการทำอะไรเรียกเสร็จโอเคได้เลยโบ มีเอาใส่แว่นแป๊บ ที่ไหนที่กันเยอะ เก็บไปหรือไป ไหมไปเลยแล้วกันใช้แบบแผน A ก็คือเขาเรียกว่าแผนคลาสสิกเว้ยฆ่าทุกอย่างยกเว้นตัวเองกับเพื่อนแค่นั้นพอ โอ้ยพวกเราเฮ้ย ภัยนั่นมันคู่หูสองขวางนรกไปขวางโลกนี่ว่าเราต้องไปในเราปุ่มสัญญาณฉุกเฉินเฮ้ย จริงมั้งเลย Skibidi Toilet Skibidi Toilet โอ้ no เป็นไงบ้างวะไม่โดนสักนัดเลย เฮ้ยไปแล้วให้ยาเฮ้ยไม่ใช่ละ no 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 อย่านะอย่านะเฮือเฮือ no เข้ามามันเข้ามานะโอ้ย ดอกหนึ่ง โอ้ยเริ่มโมโหแล้วโอ้ยรำคาญไอ้ยุกยิกเนี่ย เฮ้ยกูมาช่วยแล้วเพื่อนเนาะ โอ้ยมาช่วยแล้วเพื่อนนี่มันยังไม่รู้ของดี นี่ดูนี่โอ้ยตกตกตก no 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 นี่เจอมันควรจะเจอนี่หัวปีสกายฟ้ายิงไปเลย ฮ่าฮ่าเชะ นี่แน่ แต่งกระสุนปืนด้วยโอเคไปต่อดีกว่าขี้เกียจตัดออก ไปดีกว่าโอเคอุ้ยโอ้ยไม่โดนเหรอไม่ใช่มันต้องโดนนี่ว่าโอเค ไปโดนไม่โดนไม่รู้ โต๊ะ เพื่อกันควันหมอกสโมเกอร์เอวินา เพื่อส่งกันดั้มออกไป กันดั้มมาแล้วนั่นกันดั้มหน้าตาแปลกๆ ตอนนี้เป็นไงครับ จะลงจอดแบบ Zero Landing แต่ผิดท่าไปหน่อยโอ้ยกลับมาแกเฮ้ย ที่จัดการเสร็จแล้วโอเคมาต่อ